สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ พามาดู เรือยนต์นะครับ ต่อน้ำ นะครับรดน้ำ ต้นไม้นะครับ นี่ผมต่อไป ประมาณ 20 เมตรนะครับ เป็นไอเดียนะครับ ทดลองใช้งานแล้ว ใช้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เพื่อนๆ เผื่อว่าใครจะเป็นไอเดียสำหรับคนที่ อยู่ ตามไร่ตามนานะครับเหมือนผมแล้ว ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงนะครับ จะติดโซลาร์เซลล์ก็เพื่อเสียดายเงินนะครับ เพื่อน เราก็ไปซื้อตัวเรือ นะครับ เรือรดน้ำนะครับ แล้วก็เอามา ต่อเข้าสายยางแบบนี้ก็ได้ครับ นี่ผมต่อมาประมาณเกือบ 20 เมตรนะครับ ก็น้ำก็แรงใช้ได้ทีเดียวเพื่อนๆ ครับ ก็ ลอง เอาไปใช้ดูนะครับ ผมลองใช้งานแล้ว ค่อนข้างโอเคเลยครับ สู้กับหน้าแล้งแบบนี้นะครับ อันนี้เดือนเมษายนนะครับ วันที่ 15 เมษายนนะครับ สงกรานต์พอดีนะครับ ก็ถือโอกาสมาดูแลสวนนะครับ ผมก็เลย คิดไอเดียได้นะครับ ว่าเอ๊ะเรามาต่อกับสายยางแบบนี้ ดีหรือเปล่านะครับ ก็ปรากฏว่าได้ผลค่อนข้างดีเลยนะครับ ตอนแรกคิดว่ามันจะแพ้กำลังเครื่องยนต์นะครับ แต่ว่าเราก็ต่อให้มัน ลดแรงดันลงนิดนึงนะครับ ผมก็ให้ไอ้ท่อน้ำมันออกมา ไกลๆหน่อยนึงนะครับ ค่อยลด ขนาดท่อลงนะครับ ก็จะทำให้ เรือนั้นสูบน้ำขึ้นนะครับ ถ้าเราไปต่อแบบขนาด อันนี้น่าจะประมาณสัก 4 หุนนะครับ ถ้าเราไปต่อจากเรือ มาเข้า4 หุนเลยเนี่ย มันจะสูบน้ำไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่า มันคล้ายๆกับรูมันเล็กเกินไปนะครับ อัตราการไหลมันยังไม่ได้นะครับ ให้เราต่อออกมาสักพักนะครับ ต่อที่มันเป็นท่อใหญ่ออกมาสักประมาณ50 เซนนะครับ แล้วค่อยเอาท่อ4 หุนไปใส่นะครับ มันก็จะช่วยลด แรงดันได้นะครับ ก็จะ สูบน้ำขึ้นแบบนี้นะครับ ฟังเสียงเรือแล้วก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่ได้แพ้กำลังอะไรนะครับ ผมก็ทดลองใช้มา หมดน้ำมันไปหลายทางแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรฟังเสียงเครื่องยนต์ก็ไม่ได้เกินกำลังนะครับ แล้วก็ไม่ได้เร่งเครื่องด้วยครับอันนี้เป็น ต่ำๆเลย คือออกมาจากตรงสตาร์ทนี่นิดเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อน น้ำก็แรงใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้มาแบ่งปัน นะครับ การรดน้ำครับผม <laughs> ไม่ต้องต่อท่อไม่ต้องนี้เลยครับ เอาเรือลงไปในสระครับ เนี่ยนะครับ แต่ก่อนนั้นผมตักเอานะครับ ว่านี้ก็ได้นี้มาช่วยทุนแรงได้เยอะเลยครับผม ถังน้ำมันถังหนึ่งก็ รู้สึกจะเกือบ3 ชั่วโมงแล้วนะครับเพื่อนๆน้ำมันถังหนึ่งก็ยังปกตินะครับ ยังใช้งานประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับ ที่ผมใช้นะ เพราะว่าไม่ได้เร่งเครื่องยนต์เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆฟังเสียงเครื่องยนต์ไหมครับ คือเสียงเครื่องยนต์ไม่ได้เร่งเลยนะครับ เป็นรอบปกติเลยนะครับ ก็ ใช้ได้เลยนะครับเพื่อนก็หวังว่าจะเป็นไอเดียนะครับ วันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ